สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องรายการ Teapot The Oldman&Son วันนี้ผมขอเชิญชวนคุณผู้ชมเข้าชมการรีวิวนาฬิกา SEIKO Presage Phuket Paradise Cocktail ซึ่งเป็นรุ่น Thailand Limited Edition ผลิตเพียงแค่ 599 เรือน และได้เริ่มวางจำหน่ายครั้งแรกเมื่อปี 2019 ครับ นาฬิกา Seiko ในตระกูล Presage Cocktail เป็นนาฬิกาที่ถูกออกแบบโดยดีไซเนอร์จะซึมซับบุคลิกของเครื่องดื่มค็อกเทลรสเลิศชนิดต่างๆจากทั่วโลก รวมทั้งสไตล์ของร้านค็อกเทลบาร์ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง มาเป็นแรงบันดาลใจ SEIKO Presage Cocktail จึงได้ชื่อเครื่องดื่ม หรือชื่อร้านดังกล่าวมาเป็นชื่อรุ่นให้กับนาฬิกา เช่น Ice Blue Cocktail Frozen Margarita Tequila Sunset Matcha Cocktail The Star Bar และอีกมากมายนับ10รุ่น ภายใต้กลิ่นไอที่เย้ายวนใจของเครื่องดื่มค็อกเทล โดยทุกเรือนจะเป็นรหัสรุ่นที่ลงท้ายด้วยอักษร J คือผลิตในประเทศญี่ปุ่น ในปี 1985 ได้มีการแข่งขันประกวดสูตรเครื่องดื่มค็อกเทลขึ้นที่เกาะภูเก็ต เพื่อจะใช้เป็นเครื่องดื่มที่เป็นสัญลักษณ์ของไข่มุกอันดามันแห่งนี้ โดยมีการตั้งชื่อเป็นโจทย์ให้กับสูตรเครื่องดื่มที่จะได้รับชัยชนะในการแข่งขันครั้งนี้ว่าภูเก็ต Paradise Cocktail โดยผู้ที่ชนะการแข่งขันในครั้งนี้ก็คือบาร์เทนเดอร์จากโรงแรมภูเก็ตเมอร์ลิน คุณปรีชาเพ็ญศรี หลังจากนั้นก็ได้มีการแจกจ่ายสูตรค็อกเทลนี้ไปให้กับโรงแรมทั่วเกาะภูเก็ต และนั่นก็เป็นที่มาของชื่อ SEIKO Presage Phuket Paradise Cocktail เรามาชมรายละเอียดของนาฬิกาเรือนนี้กันนะครับ ผมได้สั่งนาฬิกาเรือนนี้มาจากร้านคลังนาฬิกาผ่าน Lazada ซึ่งผมสั่งจากร้านนี้มาแล้ว2ครั้งครับ ทั้ง2เรือนนี้ได้ราคาดีทีเดียว Seiko Limited Edition รุ่นนี้ถูกบรรจุลงมาในกล่องแนวนอนแบบยาว โดยกล่องชั้นนอกเป็นกล่องกระดาษแข็งสีขาว ปกคลุมกล่องกระดาษสีเทาเข้มที่อยู่ในชั้นที่2โดยกล่องชั้นที่2นี้ประทับตากราฟิก Seiko แบบพิมพ์นูนสีทองไว้ด้านบน ส่วนชั้นในสุดก็จะเป็นกล่องหนังบุนวมสีไม้มะฮอกกานี ซึ่งเป็นกล่องพิเศษผลิตเฉพาะรุ่น ที่ด้านบนของฝากล่องจะมีแผ่นโลหะสีทองประทับตา SEIKO Presage ผนึกอยู่ ใต้ล่างของกล่องจะเป็นถาดกระดาษแข็ง และมีช่องหลุมอยู่ตรงกลางเป็นที่เก็บสมุดคู่มือพร้อมบัตรรับประกัน บัตรรับประกันก็จะระบุข้อมูลสำคัญของนาฬิกาคือ ระบุ Serial Number เรือนที่ 135 ในจำนวนผลิต 599 เรือน ชนิดของเครื่องคือ Caliber 4R57 Automatic แบบหมุนขึ้นลานและแฮกเข็มได้ เลขระบุชนิดของตัวเรือนนาฬิกา ช่องว่างเติมวันที่ในการเริ่มรับประกัน และเลขรหัสของร้านที่ได้รับการแต่งตั้งจากบริษัทไซโก้ที่ด้านในของฝากล่องก็จะพิมพ์คำว่า SEIKO Presage Limited Edition อยู่บนแผ่นรองฝาที่บุด้วยนวม เมื่อเปิดแผ่นกันรอยที่รองนาฬิกาจะพบนาฬิกาวางอยู่ในแนวนอน ยึดด้วยแถบรัด โดยไม่ม้วนสายนาฬิกา เพื่อให้สายนาฬิกาอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ที่สุดก่อนถึงมือเรา นาฬิกาเรือนนี้จะมีสายให้2เส้น คือเส้นที่ติดตั้งมากับตัวเรือนนาฬิกาเป็นสายหนังลูกวัวสีน้ำตาล พิมพ์ลายจระเข้ ส่วนอีกเส้นหนึ่งเป็นสายสีน้ำเงินแซฟไฟร์เย็บตะเข็บข้างสีขาว สายนาฬิกาที่เป็นด้าน buckle จะแขวนแผ่นป้าย tag ไว้2แผ่น แผ่นหนึ่งจะแสดงเลขรหัสรุ่นคือ SSA 402J และแสดง Serial Number เรือนที่ 135 ในจำนวนการผลิต 599 เรือน ส่วนอีกป้ายหนึ่งจะเป็นป้ายไซโก้ในซีรีส์ Presage และด้านหลังของป้ายจะแสดงรุ่น SSA 402J1 และแสดงชนิดของเครื่องคือ Caliber CR57 นาฬิกาเรือนนี้สัมผัสได้ถึงความหรูหราของนาฬิกา Dress Watch ที่สุดแสนพิเศษ ตัวเรือน Stainless Steel ชุบทองด้วยระบบ IP Coating กับสายหนังแท้พิมพ์ขึ้นลายจระเข้ การคาดนาฬิกาจะใช้ buckle Stainless Steel แบบบานพับสีทอง เดียวกันกับตัวเรือนซึ่งประทับตาไซโก้ไว้ด้วย มิติของตัวเรือนนาฬิกาวัดเส้นผ่าศูนย์กลางจากซ้ายสุดไปขวาสุดจะอยู่ที่ 40.5 มิลลิเมตร ความหนาเมื่อวัดจากฝาหลังไปจรดยอดโดมสุดของกระจกหน้าปัดจะอยู่ที่ประมาณ 14 มิลลิเมตร สำหรับหน้าปัดจะใช้กระจกชนิด Box-Shaped Hardlex ขอบข้างโค้งมน ผิวหน้าตัดตรง ความกว้างของลักจะอยู่ที่ 20 มิลลิเมตร คือใช้สายขนาดกว้าง 20 มิลลิเมตรนั่นเอง ซึ่งสายที่ให้มาทั้งสองเส้นจะเป็นสายชนิดเลื่อนกลอนปลดล็อกถอดเปลี่ยนง่าย มะยมสลักเครื่องหมาย S เป็นทรงคัพเค้กเม็ดใหญ่ มีเฟืองถี่ละเอียด หมุนเลื่อนขึ้นลานสะดวก และทำให้ดูหรูหราคลาสสิก สำหรับการหมุนขึ้นลานนาฬิกานั้นจะมีเข็มก้านสีทองปลายลูกศรสีน้ำเงินแกมเขียว แสดงจำนวนการสำรองพลังงาน ซึ่งจะเก็บพลังงานได้ 41 ชั่วโมง เมื่อหมุนมะยมขึ้นลาน เข็มชิ้นนี้ก็จะชี้การเพิ่มของจำนวนชั่วโมงที่มีการสำรองพลังงานไว้ โดยเริ่มที่ตัว E และเมื่อหมุนจนพลังงานเต็ม ขีดจะอยู่ที่เลข 40 จะลองหมุนเข็มขึ้นลานนาฬิกาให้ดูนะครับ ขณะนี้ปลายลูกศรชี้การสะสมพลังงานได้ประมาณ 5 ชั่วโมงครับ มาร์กบอกเวลาของนาฬิกาเรือนนี้จะเป็นขีดเขี้ยวงูสีทองเจียระไนเหลี่ยม เพื่อให้มีการหักเหแสงไปตลอดทั้ง 12 ชั่วโมง โดยลักษณะเส้นสายมาร์กบอกเวลานี้จะมีขนาดที่สมมาตรซึ่งกันและกัน เข็มบอกเวลาจะเป็นเข็มปลายแหลมสีน้ำเงินแกมเขียว เพื่อให้ใกล้เคียงกับสีของท้องทะเลภูเก็ตซึ่งอยู่ฝั่งทะเลอันดามัน ใต้มาร์ก 12 นาฬิกาจะมีเครื่องหมาย SEIKO แผ่นสีทอง ใต้ลงมาจะมีอักษร Presage Automatic สีน้ำทะเลพิมพ์อยู่ ขอบด้านล่างก็จะพิมพ์ Made in Japan พิมพ์ชนิดของเครื่อง 4R57 ด้วยสีเดียวกัน ที่หน้าปัดวงเล็กจะเป็นขอบวงยกสูงเพื่อแสดงวันที่ทั้ง 31 วัน และมีเข็มชี้สีน้ำทะเลเช่นกัน บนลานหน้าปัดจะเป็นเส้นรัศมีพิมพ์นูน 540 เส้น พุ่งตรงจากจุดศูนย์กลาง ไปสุดขอบของเรือนหน้าปัด เปล่งประกายซันเบิร์ดล้อไปกับแสง สื่อถึงเกลียวคลื่นแห่งท้องทะเลภูเก็ต ด้านหลังผนึกด้วยฝาใสแบบเกลียว เปิดโชว์ความงดงามของเครื่อง ที่ขอบเรือนด้านใกล้มะยมจะสลัก Made in Japan สลักเครื่องหมายไซโก้ แสดงการทนแรงดันของน้ำที่ 5 บาร์หรือ 50 เมตร สลัก Stainless Steel พิมพ์คำว่า Limited Edition พร้อมสลักเรือนที่ 153 ในจำนวน 599 เรือน ส่วนที่จานตุ้มเหวี่ยงสีทองจะพิมพ์รหัสเครื่อง 4R57A พิมพ์แสดงอัญมณี 29 เม็ดและพิมพ์เจแปน ด้านหลังของสายนาฬิกาจะพิมพ์เครื่องหมายไซโก้ ส่วนอีกด้านหนึ่งจะบอกขนาดความกว้างของสายคือ 20 มิลลิเมตร เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนสายสีน้ำเงิน sapphire ซึ่งเป็นหนังแท้พิมพ์ลายจระเข้มี buckle สีทองประทับตาไซโก้เช่นเดียวกันให้ชมนะครับ สายหนังสี sapphire ที่เดินตะเข็บข้างสีขาวทำให้นาฬิกาเรือนนี้เปลี่ยนบุคลิก ให้มีความสุขุมเข้มขรึมแต่แอบซ่อนความขี้เล่นไว้ในทีครับ เดี๋ยวผมจะลองสวมนาฬิกาที่เปลี่ยนสายหนังทั้งสองสีให้ชมนะครับ เส้นรอบวงของข้อมือผมอยู่ที่6 เศษ 3 ส่วน 4 นิ้ว เมื่อใส่กับนาฬิกาที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 40.5 มิลลิเมตร จัดว่าเป็นขนาดที่พอเหมาะเลยครับ ทั้งหมดนี้คือความประทับใจที่ผมมีต่อนาฬิกา SEIKO Presage Limited Edition Phuket Paradise Cocktail ถ้าท่านผู้ใดสนใจก็ขอเชิญติดต่อกับตัวแทนจำหน่ายของบริษัท Seiko ใกล้บ้านท่าน ในคราวหน้าอยากเชิญชวนคุณผู้ชมเข้าชมการรีวิวนาฬิกา Seiko 5 รุ่น SNKD 99K1 ที่ได้รับคำชมกันอย่างหนาหูจากแฟนๆ Seiko ครับ วันนี้ผมขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่อง Teapot The Oldman&Son โอกาสหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ